วันที่ 3 มกราคม 2026 ไม่ใช่วันธรรมดา นี่คือวันที่พลังงานจักรวาลเริ่มขยับตัวอย่างชัดเจน เป็นช่วงเวลาที่คลื่นแห่งต้นปีถูกเปิดออก เพื่อส่งสัญญาณความมั่งคั่ง โอกาส และโชคลาภให้กับผู้ที่ใจพร้อมรับจริงๆ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน อย่าเพิ่งรีบตัดสิน เพราะบางครั้งสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตไม่ได้มาในเสียงดัง แต่มาในช่วงเวลาที่ใจคุณนิ่งพอจะได้ยิน คลิปนี้ไม่ใช่แค่การฟังเพื่อความสบายใจ แต่คือการปรับคลื่นพลังงานของคุณ ให้สอดคล้องกับพลังจักรวาลแห่งการดึงดูด ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตช่วงที่ผ่านมาเหมือนติดขัด เหมือนพยายามเท่าไหร่ก็ยังไม่ไหล นั่นอาจไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่เพราะคลื่นพลังงานของคุณยังไม่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ จักรวาลไม่เคยปฏิเสธใคร จักรวาลเพียงสะท้อนกลับตามความถี่ที่คุณส่งออกไป วันที่ 3 มกราคมนี้คือจุดเริ่มต้นของคลื่นใหม่ คลื่นที่เน้น การรับมากกว่าการฝืนเอา คลื่นที่สอนให้เราเปิดใจ แทนการควบคุมทุกอย่างด้วยความกลัว ถ้าคุณยังฟังอยู่ นั่นหมายความว่า จิตใต้สำนึกของคุณกำลังตอบสนอง เพราะพลังจักรวาลจะไม่ดึงใครมาฟังสิ่งนี้โดยบังเอิญ ทุกการพบเจอ ทุกการได้ยิน ล้วนมีจังหวะของมัน ในพลังงานของต้นปีนี้ ความมั่งคั่งจะไม่วิ่งเข้าหาคนที่เร่ง แต่จะไหลเข้าหาคนที่นิ่ง ชัด และศรัทธาในคุณค่าของตนเอง โชคลาภจะไม่มาเพราะการอ้อนวอน แต่มาเพราะการอนุญาตให้ตัวเอง คู่ควร ขอให้ในขณะที่คุณฟัง คุณค่อยๆ วางความกังวล วางความลังเล และเปิดพื้นที่ในใจ ให้พลังงานใหม่ได้ทำงาน ไม่ต้องเชื่อทั้งหมด แค่เปิดใจรับฟัง เพราะเมื่อใจเริ่มเปิด จักรวาลก็เริ่มเคลื่อนไหว ถ้าคลิปนี้สั่นสะเทือนบางอย่างในใจคุณ กดติดตามไว้ เพื่อให้คุณไม่พลาดช่วงเวลาสำคัญของพลังงานในปีนี้ เพราะบางคลื่นไม่ได้มาให้เราแค่ฟัง แต่มาเพื่อเปลี่ยนเส้นทางชีวิต และวันนี้อาจเป็นวันที่จักรวาลเริ่มส่งความมั่งคั่งมาหาคุณจริงๆ
พลังงานของวันนี้ไม่ได้เรียกร้องให้คุณทำอะไรที่ฝืนใจ จักรวาลไม่ต้องการความพยายามที่เต็มไปด้วยความกลัว แต่ต้องการความพร้อมที่เกิดจากการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อคุณหยุดตั้งคำถามว่าทำไมคนอื่นได้ง่ายกว่า คลื่นแห่งการเปรียบเทียบจะค่อยๆดับลง และพื้นที่แห่งการรับจะเปิดออกโดยไม่รู้ตัว ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่เงินที่ได้มาเร็วแล้วหายไปเร็ว แต่คือพลังงานที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มั่นคง และไม่ทำลายใจ จักรวาลในช่วงต้นปีนี้กำลังคัดเลือกคนที่พร้อมดูแลสิ่งที่ได้รับ ไม่ใช่แค่คนที่อยากได้ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าพอมีโอกาสเข้ามาแล้วกลับหลุดมือ นั่นไม่ใช่เพราะโชคไม่ดี แต่เพราะจิตลึกๆยังไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งนั้นจริงๆ และวันนี้พลังงานจักรวาลกำลังช่วยคุณปรับความเชื่อนั้นใหม่ ขอให้คุณฟังต่อด้วยใจที่ผ่อนคลาย เพราะทุกประโยคต่อจากนี้คือการค่อยๆ ปลดล็อกความอุดมสมบูรณ์ที่เคยถูกปิดไว้ในใจคุณ เมื่อใจเริ่มยอมรับ โชคลาภก็ไม่ต้องถูกไล่ตาม มันจะค่อยๆเดินเข้ามาหาคุณเอง ตามจังหวะที่เหมาะสมที่สุด ในช่วงเวลานี้จักรวาลไม่ได้ทดสอบคุณด้วยความยาก แต่กำลังทดสอบด้วยความอดทนของใจ เพราะหลายครั้งสิ่งที่ทำให้ความมั่งคั่งยังไม่มา ไม่ใช่เพราะคุณยังทำไม่พอ แต่เพราะใจคุณยังรีบเกินไป เมื่อใจรีบ คลื่นพลังงานจะสั่นไหว และเมื่อคลื่นไม่มั่นคง สิ่งที่เข้ามาก็ไม่มั่นคงเช่นกัน จักรวาลจึงกำลังสอนให้คุณเรียนรู้การยืนอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ตัดสินผลลัพธ์ล่วงหน้า ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ให้รู้ไว้ว่านี่คือช่วงที่พลังงานเริ่มทำงานกับระดับลึกของจิต ความกลัวเก่าๆ ความรู้สึกขาด ความทรงจำเรื่องการพลาดโอกาสกำลังถูกดึงขึ้นมา เพื่อให้คุณมองเห็น ไม่ใช่เพื่อทำร้ายคุณ แต่เพื่อปล่อยให้มันผ่านไปอย่างอ่อนโยน ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง เริ่มต้นจากการที่คุณไม่ต่อต้านสิ่งที่เป็นอยู่ เมื่อคุณเลิกโทษอดีต และเลิกกังวลอนาคต พลังงานแห่งการดึงดูดจะเริ่มกลับสู่สมดุล ขอให้คุณอยู่กับเสียงนี้ต่อ ปล่อยให้ใจค่อยๆสงบ เพราะในความสงบนั้นจักรวาลกำลังจัดเรียงบางอย่างให้คุณ และสิ่งที่กำลังจะเข้ามาอาจเป็นมากกว่าที่คุณเคยกล้าคาดหวัง
ในความเงียบที่คุณกำลังสัมผัสอยู่นี้ มีบางอย่างกำลังเปลี่ยนตำแหน่งภายในใจคุณ แม้คุณจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ภายนอก แต่จักรวาลเรื่องทำงานจากข้างในก่อนเสมอ เพราะเมื่อรากเปลี่ยน ผลก็เปลี่ยนโดยไม่ต้องฝืน พลังงานของวันที่ 3 มกราคมนี้ คือพลังแห่งการตั้งต้นใหม่อย่างแท้จริง ไม่ใช่การเริ่มจากศูนย์ แต่คือการเริ่มจากบทเรียนทั้งหมดที่คุณผ่านมา จักรวาลไม่ได้ลบอดีตของคุณ แต่ใช้มันเป็นแรงส่ง เพื่อพาคุณไปไกลกว่าเดิม ถ้าในใจคุณเริ่มรู้สึกเบา หรือรู้สึกเหมือนบางอย่างกำลังคลายออก นั่นคือสัญญาณว่า คลื่นพลังงานเริ่มสอดคล้องกันแล้ว ความมั่งคั่งในระดับจักรวาลไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือความรู้สึกปลอดภัยที่เกิดขึ้นในใจคุณก่อน เมื่อใจรู้สึกปลอดภัย คุณจะไม่รีบคว้า ไม่กลัวพลาด และนั่นแหละ คือจุดที่โอกาสดีๆ กล้าเข้ามาหาคุณ จักรวาลให้กับคนที่พร้อมดูแล ไม่ใช่คนที่กลัวจะเสีย ขอให้คุณฟังต่อด้วยความไว้วางใจ ไม่ใช่ความคาดหวัง เพราะทุกครั้งที่คุณวางความคาดหวังลง พลังงานของการรับจะยิ่งเปิดกว้าง และในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด ความมั่งคั่งจะเข้ามาอย่างเงียบๆแต่มั่นคง เหมือนเช้าวันใหม่ที่ไม่ต้องเร่ง แต่สว่างเสมอ ในจังหวะที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ อย่าเพิ่งพยายามเข้าใจทุกคำ เพียงแค่ปล่อยให้เสียงและความหมาย ซึมผ่านใจไปอย่างช้าๆ เพราะพลังงานจักรวาลไม่ทำงานผ่านเหตุผล แต่มันทำงานผ่านความรู้สึกที่ยอมรับ หลายคนคิดว่า ความมั่งคั่งต้องเริ่มจากการลงมืออย่างหนัก แต่จักรวาลกำลังบอกคุณว่า บางครั้งการเปลี่ยนท่าทีของใจ ทรงพลังยิ่งกว่าการพยายามฝืนทั้งชีวิต เมื่อคุณหยุดต่อต้านสิ่งที่ยังมาไม่ถึง คุณกำลังส่งสัญญาณว่าคุณพร้อมแล้ว วันที่ 3 มกราคมนี้ คือวันที่พลังงานของการอนุญาตถูกเปิด อนุญาตให้สิ่งดีเข้ามา อนุญาตให้ตัวเองไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว และอนุญาตให้จักรวาลช่วยคุณบ้าง ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าต้องสู้คนเดียว เหนื่อยคนเดียว วันนี้ขอให้คุณวางภาระนั้นลงชั่วคราว เพราะพลังงานแห่งความมั่งคั่ง จะไม่ไหลเข้าหาคนที่แบกโลกไว้บนบ่า แต่มันจะไหลเข้าหาคนที่ยอมเปิดมือ และเปิดใจ ฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าใจนิ่งขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะคลื่นพลังงานของคุณ เริ่มปรับจูนเข้ากับจังหวะของจักรวาลแล้ว ขอให้คุณอยู่กับช่วงเวลานี้ต่อ เพราะเมื่อใจนิ่งพอ จักรวาลจะค่อยๆส่งสัญญาณ โอกาส และเส้นทางใหม่ เข้ามาในชีวิตคุณอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เร่ง ไม่ฝืน และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจเป็นคำตอบของคำอธิษฐานที่คุณเคยลืมไปแล้ว ในขณะที่คุณยังฟังอยู่ ขอให้คุณสังเกตลมหายใจของตัวเองเบาๆ ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องควบคุม เพียงรับรู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ กับช่วงเวลานี้ เพราะการอยู่กับปัจจุบันคือประตูบานแรกของความมั่งคั่ง จักรวาลไม่ส่งของขวัญให้กับคนที่ใจลอยไปอยู่กับอดีตหรืออนาคต แต่จะมอบโอกาสให้กับคนที่รับรู้คุณค่าของวินาทีนี้ วันที่ 3 มกราคมนี้ คือวันที่พลังงานของการตื่นรู้เรื่องคุณค่าในตัวเองถูกขยาย เมื่อคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง โลกภายนอกก็จะเริ่มสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา ถ้าลึกๆคุณเคยคิดว่า ตัวเองยังไม่พร้อม ยังไม่ดีพอ หรือยังไม่ถึงเวลา ขอให้รู้ไว้ว่า ความคิดเหล่านั้นไม่ใช่ความจริง มันเป็นเพียงคลื่นเก่าที่คุณเคยชินกับมันเท่านั้น และวันนี้คลื่นเก่านั้นกำลังอ่อนแรงลง พลังงานแห่งความมั่งคั่ง ไม่ชอบการบังคับ ไม่ชอบการเร่งรัด แต่มันตอบสนองต่อความมั่นคงภายใน เมื่อใจคุณเริ่มมั่นคง การตัดสินใจของคุณจะชัด การเลือกของคุณจะตรง และโอกาสที่เข้ามาจะไม่ทำให้คุณต้องแลกด้วยความทุกข์ เขาให้คุณฟังต่อด้วยความรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เพราะจักรวาลไม่ถามว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่ถามเพียงว่าคุณกล้าเปิดใจรับสิ่งดีๆ หรือยัง และถ้าคุณยังอยู่กับเสียงนี้ นั่นหมายความว่า ประตูบางบานในใจคุณกำลังเปิดออกอย่างเงียบๆ เพื่อให้ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และเส้นทางใหม่ ค่อยๆก้าวเข้ามาในชีวิตคุณ อย่างอ่อนโยน แต่มั่นคง และตรงจังหวะที่สุด เมื่อคุณมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้ฟังเพราะความบังเอิญ แต่เพราะพลังงานของคุณตอบรับการเรียกของจักรวาลแล้ว บางคนอาจผ่านมาเห็นคลิปนี้ แต่ไม่หยุดฟัง บางคนอาจฟังเพียงไม่กี่วินาทีแล้วจากไป แต่คุณยังอยู่ นั่นคือสัญญาณของความพร้อมในระดับจิตวิญญาณ จักรวาลในช่วงต้นปีนี้กำลังเคลื่อนพลังจากการดิ้นรน ไปสู่การไหลลื่น จากการแย่งชิง ไปสู่การได้รับอย่างเหมาะสม ความมั่งคั่งจะไม่เข้ามาในชีวิตที่วุ่นวายเกินไป แต่มันจะเลือกลงจอดในใจที่สงบพอจะดูแลมันได้ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า ยิ่งพยายามยิ่งเหนื่อย ยิ่งคาดหวังยิ่งผิดหวัง วันนี้จักรวาลกำลังบอกคุณว่า คุณไม่จำเป็นต้องเร่ง สิ่งที่เป็นของคุณจะไม่พลาดคุณไปไหน ขอให้คุณรับรู้พลังงานนี้ เหมือนแสงอ่อนๆที่ค่อยๆ แทรกเข้ามาในใจ ไม่เร่ง ไม่บังคับ ไม่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนเป็นใครอื่น แต่เพียงช่วยให้คุณกลับมาเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่เปิดรับมากขึ้น เมื่อใจคุณเริ่มไว้วางใจชีวิต โชคลาภจะไม่มาในรูปของปาฏิหาริย์ฉับพลันเสมอไป แต่มาในรูปของการตัดสินใจที่ถูกเวลา คนที่เข้ามาถูกจังหวะ และโอกาสที่ไม่ต้องแลกด้วยความทุกข์ ขอให้คุณฟังต่อด้วยหัวใจที่อ่อนโยนกับตัวเอง เพราะในวินาทีที่คุณเลิกกดดันชีวิต จักรวาลจะเริ่มทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่ และสิ่งที่กำลังจะค่อยๆเข้ามาในชีวิตคุณหลังจากวันนี้ อาจไม่ใช่แค่ความมั่งคั่งภายนอก แต่คือความมั่นคงภายในที่ทำให้คุณรับทุกอย่างได้อย่างไม่กลัวอีกต่อไป
และเมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า พลังงานได้ถูกส่งถึงคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะเข้าใจทุกคำหรือไม่ จักรวาลรับรู้ถึงความตั้งใจในการเปิดใจของคุณ วันที่ 3 มกราคม 2026 คือจุดเริ่มต้นของคลื่นพลังงานใหม่ คลื่นที่ไม่ได้เรียกร้องให้คุณฝืน แต่เชื้อเชิญให้คุณวางใจ และอนุญาตให้ความมั่งคั่ง โอกาส และสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้สิ่งที่ไม่ใช่ค่อยๆ หลุดออก ขอให้สิ่งที่เหมาะสมค่อยๆ เข้ามา ขอให้การตัดสินใจของคุณชัดขึ้น และขอให้หัวใจของคุณเบาขึ้นกว่าเดิม ขอให้จักรวาลเปิดทาง ให้โชคลาภที่มาพร้อมความสบายใจ ให้ความมั่งคั่งที่ไม่ต้องแลกด้วยความทุกข์ และให้ความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่กับคุณได้นาน ไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ ตามจังหวะที่ดีที่สุดสำหรับคุณจริง ๆ ถ้าคลิปนี้ทำให้ใจคุณนิ่งลง หรือรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างโอบอุ้มอยู่เงียบๆ ขอให้คุณกดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อรับพลังงานดีๆ แบบนี้ต่อไปตลอดปี เพราะบางครั้งแค่ฟังให้ถูกเวลา ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้ว ขอให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณเป็นผู้ที่พร้อมรับ พร้อมดูแล และพร้อมเติบโต ภายใต้ความเมตตาและความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาลเสมอ ขอให้คุณโชคดี มั่งคั่ง และสงบจากภายใน สาธุ